อ่ะมาดูเฉลยต่อนะคะ ข้อสามนะคะ กรวยกระดาษนะคะ โจทย์บอกว่ากรวยกระดาษนะคะ มีรัศมีนะคะ ให้ r มา r เท่ากับสองนะคะ h เท่ากับห้า เห็นไหมคะ นักเรียนคะ ถ้าเราหาปริมาตรเราจะใช้ h จำไว้ ถ้าเราหาพื้นที่ผิวเราจะใช้ L นะคะ เราขึ้นสูตรเลย ปริมาตรนะคะ ปริมาตรเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสอง h นะคะ อ่ะ กูแทนค่าเห็นไหมคะ แค่นี้เอง เศษหนึ่งส่วนสามพายคือ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ r คือสอง คูณสอง คูณห้านะคะ คูณคูณไปเลยนะ อ่ะ คูณไปเลยนะคะ กดเครื่องคิดเลขนะคะ กดเครื่องคิดเลขก็ได้เป็น สามจุดหนึ่งสี่ คูณนะคะ คูณสอง สอง สี่ ห้า สิบนะคะ แล้วก็หารด้วยสามนะคะ ก็เป็น ยี่สิบนะคะ ได้เป็น ยี่สิบจุดเก้าสาม นะคะ ยี่สิบจุดเก้าสาม ได้เป็น ยี่สิบจุดเก้าสาม นะคะ หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ ง่ายนะคะ ถ้าโจทย์ของลักษณะนี้จะง่าย อ่ะ ข้อที่สอง เนี่ย เดี๋ยวให้สูงเอียงมาเนี่ย ข้อสองนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สอง กรวยให้สูงเอียงเนี่ยนะคะ ถ้าให้สูงเอียงมาน่าเบื่อมากนะคะ ให้สูงเอียงมาให้ L มาเท่ากับสิบห้านะคะ ให้ L มาเท่ากับสิบห้า ให้ R มาเท่ากับเก้าเนี่ยค่ะ เราหาปริมาตรถูกไหม ถ้าปริมาตรเราจะใช้สูตรตรงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูขึ้นสูตรปริมาตรก่อนเนาะ เดี๋ยวต้องหาสูงตรงก่อนนะ ให้ดูนะคะ ปริมาตรนะ สูตรปริมาตร ปริมาตรเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม เห็นไหม พาย r กำลังสอง h เห็นไหมคะ แต่เราให้ L นะคะ แต่โจทย์ให้ L เพราะฉะนั้นเรามาหา h ก่อนนะคะ h อยู่ตรงไหนนะคะ รูปเดิมเลย รูปเดิม นักเรียนจำสามเหลี่ยมพีทาโกรัสของกรวยให้ได้นะคะ นี่นะคะ รูปเดิมเลยนะคะ เราจะรู้รูปเนี้ยค่ะนะคะ ตรงนี้คือ L ตรงนี้คือ h ตรงนี้คือ r โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้ว่ารู้ r r คือเก้านะคะ L คือสิบห้า เพราะฉะนั้นเราจะหา h นะคะ ครูหา h ก่อนเลย ขึ้นนี้เลยนะ h กำลังสองเท่ากับสิบห้ากำลังสองลบเก้ากำลังสอง สิบห้า สิบห้า ได้สองร้อยยี่สิบห้า เห็นไหมคะ จะใช้ตัวเดิมๆ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด นะคะ ลบกันได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เห็นไหมเนี่ย เหมือนเดิมเลย h เท่ากับสิบสอง เนี่ยค่ะ ได้ h ปุ๊บ เราถึงมาแทนค่าในสูตรนี้นะคะ หา h ก่อน อ่ะ ครูแทนค่านะคะ แทนค่า อ่ะครูแทนนะคะ เป็นเศษหนึ่งส่วนสาม คูณ นะคะ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r r คือ r คือเก้า คูณเก้า คูณสิบสองนะคะครูตัด นะคะ ตัด ตัดตัวไหนก็ได้นะคะ ตัดเสร็จแล้วคูณหมดเลยอ่ะครูคูณเลยนะคะ ครูคูณปุ๊บนะคะ ครูก็ได้เป็น อ่ะได้เป็น หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพันสิบเจ็ดจุดสามหก หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร โอเคไหมคะ เสร็จแล้วข้อที่สอง นะคะ อ่ะข้อที่สาม ข้อที่สามให้อะไรเอ่ย อ่ะข้อที่สามให้พื้นที่ผิว ให้แต่ละอย่างไม่ค่อยอยากได้เลยนะคะ ข้อที่สามให้พื้นที่ผิว ให้พื้นที่ผิว ให้รัศมี นะคะ อ่ะพื้นที่ผิว ให้พื้นที่ผิว ให้รัศมีอ่ะให้รัศมี r เท่ากับห้า หาปริมาตรนะคะ ปริมาตรนะคะ เราใช้ h นะคะอ่ะพื้นที่ผิวอ่ะขึ้นพื้นที่ผิวเลย โจทย์พื้นพื้นที่ผิวเราหาพื้นที่ผิวใช้สูตรพื้นที่ผิว พื้นที่ผิว เท่ากับ พาย r วงเล็บ r บวก l โจทย์ให้พื้นที่ผิวเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดสี่ นะคะ พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ r ให้มาคือห้า เห็นไหม คูณ r ก็คือห้าบวก l เราไม่ได้ l นะคะ นักเรียน นักเรียนข้อนี้ยากนะ เพราะว่าได้ l ปุ๊บ แต่เราไม่ได้ใช้ l นะ เราใช้ h สามรอบนะ เนี่ย ถ้าจดออกข้อนี้สามรอบ อ่ะ ครูย้ายข้างนะคะ ครูย้ายข้าง ครูย้ายตัวนี้ เอามาหาร นะคะ เอามาหาร อ่ะ ครูมาหารนะ ครูก็ได้เป็น หนึ่งแปดแปดจุดสี่ หาร สามจุดหนึ่งสี่ คูณห้า เท่ากับ ตรงนี้เหลือห้าบวก l ครูหารทีเดียวแล้วนะ ครูตัด ครูตัดทีเดียวเลยนะคะ อ่ะ ครูตัดทีเดียวเลยนะ ครูตัดหมดนี่เลยนะ ตัดทีเดียวเลย ตัด ไม่ตัดสองรอบอย่างนี้นะ ก็คือตัดสองรอบนั่นแหละ แต่คิดทีเดียวไปเลย นะคะ ครูคิดทีเดียวไปเลยนะคะ อ่ะ ครูตัดปุ๊บ ครูได้เป็น สิบสอง ตัดหมดเลยนะ หารหมดเลยได้สิบสอง ตรงนี้ได้เลย ได้เป็นห้าบวก l ดังนั้น l ของครูนะคะ ย้ายห้าตัวนี้ไปลบ นะคะ เอาสิบสองลบห้าได้ เจ็ด เพราะฉะนั้น l ของครูได้เจ็ด ยังไม่จบนะคะ ได้ l นะคะ ยังแถมยังหา ยังหาปริมาตรไม่ได้นะคะ ได้ l ปุ๊บ วาดรูปสามเหลี่ยมต่อ วาดรูปสามเหลี่ยมต่อ ยังไม่จบนะคะวาดรูปสามเหลี่ยมต่อนะคะอ่ะได้ L L อยู่ไหน L อยู่นี่ L คือเจ็ด R ให้มาถูกไหม อันนี้คือห้านะคะ หา H เนี่ยหา H อ่ะครูก็หา H ต่อ เดี๋ยวก่อนนะสิ่งที่พอไหมอ่ะครูหา H หาตรงนี้แหละนะคะ H กำลังสองเท่ากับเจ็ดกำลังสองลบห้ากำลังสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าลบห้า ห้า ยี่สิบห้านะคะ สี่สิบเก้าลบยี่สิบห้าก็ได้เป็นอืมยี่สิบสี่นะคะ เพราะฉะนั้น h เดียวก็เป็นรูทยี่สิบสี่นะคะอ่ะรูทยี่สิบสี่จะตอบแบบติดรูทและจะตอบแบบไม่ติดรูทอ่ะนะคะ ถ้าตอบแบบติดรูทนะคะรูทยี่สิบสี่ก็คือแรกๆก็เอายี่สิบสี่หารสั้น เอาสองหารได้สิบสอง เอาสองหารได้หกก็คือสองรูทหกนะคะ ถ้าตอบแบบติดรูทก็คือสองรูทหกนะคะ ถ้าตอบแบบไม่ติดรูทนะคะตอบแบบไม่ติดรูทนะคะ จะได้หาค่าได้ ถ้าตอบแบบไม่ติดรูทนะคะ นักเรียนก็ครูก็ถอดรูทเลยนะคะยี่สิบสี่ถอดรูทออกมาเลย ครูได้ประมาณ สี่จุดแปดเก้าแปด ก็เป็นเก้าเลยนะ สี่จุดเก้า ไปเลย แปดเก้าแปด นะคะ ก็เป็น สี่จุดเก้า ไปเลยนะคะครูได้ตรงนี้ปุ๊บ ครูก็หาปริมาตรต่อ หาปริมาตรต่อนะคะ เอาสีหาสีนี้นะคะ ปริมาตร หาที่หาที่ปริมาตร ปริมาตร พอเนาะ ปริมาตรเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสองนะคะ เศษหนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสอง h ถูกไหมครูแทนค่าไป เศษหนึ่งส่วนสามพายคือ สามจุดหนึ่งสี่ r คือห้า ห้าคูณห้านะคะ h คูณไปเลยเนาะ คูณกับ สี่จุดเก้า ไปเลยนะคะ สี่จุดเก้า ประมาณไปเลยนะคะ เพราะง่ายๆเราต้องกดเครื่องคิดเลขอยู่แล้ว ก็เอาทศนิยมไปเลยนะคะ ครูก็กดนะคะ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะคะ คูณ สี่จุดเก้า นะคะ แล้วก็หารด้วย สาม นะคะ ก็ได้ค่านะคะ ปริมาตรของเราก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสองหนึ่งหกหก นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสองหนึ่งหกหก ค่ะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสองหนึ่ง อันหนึ่งก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ หน่วยเป็น ลูกบาศก์ เซนติเมตรนะคะเซนติ เซนติเมตรนะคะ ประมาณนี้ นะคะ นักเรียนหน่วยอ่ะเอ๊ะสองจุดแล้วแต่นะคะ นักเรียนเราถอดออกมา เราประมาณตั้งแต่ตัวแรกค่ามันใกล้เคียงก็จบนะคะ ใกล้กัน ถ้ามันต่างกันสัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง อะไม่ต้องซีเรียสนะคะ นะคะ ใกล้กัน ใช้ได้นะคะค่ะข้อต่อไป กระโจมกระโจม เขาบอกกระโจมรูปกรวยนะคะ มีรัศมีอ้าวให้ R มา R เท่ากับ ยี่สิบ ความสูงให้ H มาเท่ากับ สามสิบ นะคะ ถามว่าจุอากาศได้เท่าไหร่ โอ้ ถ้าเป็นลักษณะนี้ มันจะง่ายถูกไหมคะ เพราะเขาให้สูงมาให้ H มาให้รัศมีมาก็คือได้เลย นะคะครูก็ขึ้นเลย ปริมาตร ปริมาตรเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ พาย r กำลังสอง h นะคะ แทนค่าเลย เศษหนึ่งส่วนสาม คูณ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ หนึ่งสี่ เพราะเราตัดไม่ได้เนี่ย เราใช้ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r คือ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ คูณ h คือ สามสิบ เพราะฉะนั้นเราตัดตัวนี้ได้ เหลือ สิบ นะคะ จับคูณหมดเลย จับคูณหมดเลยนะคะ จับคูณหมดเลย ได้เท่าไหร่ นะคะ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สี่ เท่ากับนะคะ ได้เป็น เดี๋ยวก่อน ได้เป็น หนึ่ง สอง ห้า หก ศูนย์ นะคะ หนึ่ง สอง ห้า หก ศูนย์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบ หน่วยเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ถ้าให้ h มานะคะ สบาย นะคะ ให้ h ให้ r มาสบายเราเลยค่ะ อย่าให้ l มาแล้วกัน นะคะ ให้ l มาเราก็ต้องคิดเยอะหน่อย อ่ะ ข้อต่อไป นะคะ ขยับนิดนึง ที่มันพอเราก็ขยับ นะคะ อ่ะ ข้อห้า ข้อห้าว่าไง ช่างต้องการเหล็กถ่วงน้ำหนักรูปกรวยใช้งานก่อสร้างโดยเหล็กถ่วงน้ำหนักมีเส้นผ่านศูนย์กลาง โจทย์ให้เส้นผ่านศูนย์กลางแสดงว่ารัศมีของเรา คือ แปด นะคะ อ่ะ ให้สูงเอียงมาเนี่ยแหละ เปลือกสูงเอียงเนี่ยคือ สิบเจ็ด นะคะ หนักกี่ปริมาตร หาปริมาตรนะคะ โจทย์ให้หาปริมาตร เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าลักษณะนี้เนี่ย นะคะ ถ้าลักษณะนี้เราต้องหา h อีกแล้วนะคะ h อยู่ไหน จำได้ไหมคะ สามเหลี่ยมเหมือนเดิม รูปเดิมเลยนะคะ อาวาดรูป ไม่วาดก็ได้นะ อาวาดก็ได้ วาดอีกแล้ว นะคะ วาดรูปเดิม มือก็สั่น นะคะ วาดรูป นะคะ วาดรูปก่อน อ่ะ อะไรคืออะไรอยู่ตรงไหนนะคะ L อยู่นี่ L คือ สิบเจ็ด นะคะ R อยู่นี่ R คือ แปด นะคะ หา H เห็นไหม เหมือนเดิมเลย นะคะ อ่ะ ครูหา H ก่อน เพราะเราจะหาปริมาตรไม่ได้นะคะ ต้องหา H ก่อน อ่ะ H นะคะ H กำลังสองเท่ากับ สิบเจ็ด กำลังสองลบ แปด กำลังสอง นะคะ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ได้ เท่าไหร่คะ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ได้ สองร้อยแปดสิบเก้า เจ็ด เจ็ด สิบเก้า สองร้อยแปดสิบเก้า ลบ แปด แปด หกสิบสี่ นะคะ เราลบกันได้ สองร้อยยี่สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้น h เดียวเท่ากับ สิบห้า เห็นไหมคะ อ่ะ h เดียวเท่ากับ สิบห้า เห็นไหมลูก อ่ะ ต่อนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเราหาปริมาตร ปริมาตรของเรา ปริมาตร นะคะ ปริมาตรใช้สูตรเดิมก็คือเศษหนึ่งส่วนสาม คูณ ขอโทษ ขอโทษ คูณ เศษหนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสอง h นะคะ ได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสามพาย คือตัดได้ไหม ตัดไม่ได้ใช้ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ r คือ แปด คูณ แปด h คือ สิบห้า นะคะ ครูก็ตัด ตัดตัวนี้นะคะ เหลือ ห้า นะคะ จับคูณหมดเลย อ่ะ ครูคูณหมดเลย ครูได้เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่จุดแปด หน่วยเป็นลูกบาศก์ เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเช็คอีกรอบหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ จุดหนึ่งสี่คูณ แปดแปดหกสิบสี่ นะคะ หนึ่งพัน โอเค ถูกต้องนะคะ ต้องเช็คอีกรอบหนึ่งกันพลาด นะคะ นักเรียนต้องเช็คอีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะคะ อ่ะ ข้อห้า เดี๋ยวครูกดเครื่องคิดเลขผิด ตาย ผิดยาวเลย นะคะ อ่ะ ข้อต่อไปข้อที่หก นะคะ ข้อที่หก ข้อที่หกให้อะไรมาบ้างนะคะ ดูก่อนเลย ข้อที่หกโจทย์ให้รัศมีมา r คือห้า อ่ะ ได้ r แล้ว โอ้ย ให้สูง อ๋อ ความสูง นักเรียนคะ ความสูงมากกว่ารัศมี สิบ เมตร นะคะ h มากกว่ารัศมีอยู่ สิบ เมตร เพราะฉะนั้น h ของเรา รัศมีเราคือ ห้า ถูกไหม มากกว่าก็คือบวกไปอีก สิบ เพราะฉะนั้น h ของเราคือ สิบห้า นะคะ h เราคือ สิบห้า เนี่ย แค่นี้เอง เขาเขียนมานะคะ h เราคือ สิบห้า หาปริมาตร โอเค ให้ h มาให้ r มาหาปริมาตรได้เลย นะคะ เอาขึ้น ปริมาตรนะคะ ปริมาตรเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสอง h แทนค่าลงไป เศษหนึ่งส่วนสามพาย ตัดไม่ได้ก็ใช้ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ r คือ ห้า คูณ ห้า อีกทีนึง คูณ สิบห้า นะคะ ตัด สิบห้า ได้ตัดไปก่อนนะคะ เหลือ ห้า เราคูณหมดเลยนะ อ่ะ ครูคูณหมดเลย ครูก็ได้เป็น เจ็ดสิบแปดจุดห้าเจ็ด นะคะ หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เจ็ดสิบแปดจุดห้าเจ็ด ทันไหม หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ อุ้ย เดี๋ยวก่อนนี้ เดี๋ยวก่อนแป๊บนะ คูณผิดเปล่า สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ห้า คูณ ห้า คูณ ห้า อุ้ย ได้สามร้อยกว่านักเรียน เดี๋ยวก่อนนะ ครูคูณผิด เดี๋ยวก่อนนะ ครูคูณผิด ได้สามร้อยกว่า โทษนะ ขอโทษที เดี๋ยวคูณคูณอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอคูณอีกรอบหนึ่งนะคะ มันร้อยกว่าแล้วนี่ ห้าคูณห้าคูณห้าได้ร้อยยี่สิบห้าแล้ว แสดงว่าไม่ได้เท่านั้นละ ไม่ได้เจ็ดกว่า เดี๋ยวครูคูณใหม่นะคะ ขอโทษทีนะคะ เดี๋ยวคูณใหม่อีกรอบหนึ่งนะ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ยี่สิบห้า คูณห้า โอเค เอา <laughs> คูณไปคูณมาเลขรวน สามจุดหนึ่งสี่ คูณห้า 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 ตึ๊ด คูณได้สาม เดี๋ยวก่อน นักเรียน เริ่ม สาม เก้า เดี๋ยวก่อนนะคะ เริ่มรวนละ สามเก้าสองจุดห้า นี่นะ รอบแรก สามจุดหนึ่งสี่ คูณยี่สิบห้า คูณห้า เท่ากับ สามเก้าสองจุดห้า โอเคค่ะ ประมาณนี้ ไปคูณอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าครูคูณพลาดนักเรียนก็เช็คให้ด้วยนะคะ เช็คให้ด้วยอีกรอบหนึ่ง มาบอกเลยนะคะว่าครูข้อนี้ผิดคิดผิดค่ะ แบตจะหมดแล้วนะคะ อ่ะ ข้อเจ็ด ไปก่อนเลยเนาะ ถ้าข้อไหนผิดนักเรียนเช็คให้ครูอีกรอบนะคะ ครูอาจจะกดเครื่องคิดเลขไปคิดเลขมาผิดก็ได้นะคะ ช่วยกันดู อ่ะ ขึ้นต่อไปนะคะ ผิดที่เลขเนี่ยแหละนะคะ กรวยนะคะ มีความยาวรอบฐานเอานะคะ ความยาวรอบฐานให้ความยาวรอบฐานมา อ่า เราขึ้นยาวรอบฐานเลยนะคะ แบตจะหมดแล้วนะคะ อ่ะ ความยาวรอบฐานนะคะ ความยาวรอบฐานเท่ากับอะไรนะคะ สอง พาย r นะคะ สอง พาย r เขาให้ความยาวรอบฐานมาแล้วก็ สอง พาย r นะคะ หา หาความยาวรอบฐานก่อน อ่ะ แทนค่านะคะ แทนค่า สอง พาย r ให้ความยาวรอบฐานมาเป็น สามสิบเอ็ดจุดสี่ ถูกไหม เท่ากับ สอง พาย คือ คูณ สามสิบเอ็ด สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r ถัดหา r ก่อนนะคะ อ่ะ มันให้สูงมาแล้ว เราหา r ก่อน แล้วเราก็แทนค่าได้เลยนะคะ ครูก็ย้ายตรงนี้ทั้งหมด มาหาร ครูหารเลยนะคะอ่ะหรือเขียนอ่ะเขียนก่อนก็ได้ สามจุดหนึ่ง ขอโทษ สามสิบเอ็ดจุดสี่ หารด้วย สามจุดหนึ่งสี่ คูณสองข้างล่าง ตรงนี้ก็จะเหลือ r อ่ะตัดครั้งแรก อันนี้ตัดเลื่อนจุด อันนี้ได้สิบ ตัดครั้งที่สองก็จะเหลือห้าทันไหม เพราะฉะนั้นรัศมีของครูนะคะก็คือห้า ได้รัศมีแล้วนะคะคือห้า ได้รัศมีปุ๊บหาค่าต่อนะคะ หาปริมาตร ปริมาตร ปริมาตรเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม พาย r กำลังสอง h นะคะ ปริมาตรแทนมาเศษหนึ่งส่วนสาม พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ r คือห้านะคะ ห้าคูณห้า h คือสามหนึ่งสี่ ว้าว ได้สามหนึ่งสี่นะคะ ได้สามหนึ่งสี่พอดีนะคะ คุณคุณเหมือนออกข้อสอบเลยอะข้อเนี้ย หรือเปล่านะคะ หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรอ๋อขอโทษลูกบาศก์นิ้ว ผิดตลอดนะคะ ช่วงนี้นะคะอ่ะลองคิดอีกรอบหนึ่งนะลูกนะอ่ะข้อต่อไป ข้อที่แปดนะคะ ข้อที่แปดจะใกล้จบแล้ว แบตก็จะหมดแล้วนะคะ ข้อที่แปด เก้าเปอร์เซ็นต์ละอ่ะลุยค่ะ ข้อที่แปดโจทย์ให้ปริมาตรมา โจทย์ให้ปริมาตรมาปุ๊บนะคะ ให้รัศมีมาปุ๊บ หาพื้นที่ผิวอ่ะหาพื้นที่ผิวโอเค หาพื้นที่ผิวเราต้องหา L นะโอ้ยหลายรอบเลยคราวนี้อ่ะหาปริมาตรก่อน ปริมาตรเราจะได้ h h เสร็จแล้วเราก็วาดเป็นรูปสามเหลี่ยมเทพพิทาโกรัสถึงจะได้ L L ปุ๊บถึงจะให้หาพื้นที่ผิวนะคะสามรอบนะคะเอาปริมาตรก่อน ปริมาตร เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสอง h ปริมาตรโจทย์ให้มาคือ แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เท่ากับหนึ่งส่วนสามพายใช้อะไรดี สามจุดหนึ่งสี่ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดได้ไหมอ่ะ มันจะตัดได้นะคะ ไม่เป็นไร สามจุดหนึ่งสี่ ก็ได้เหมือนกันหมดแหละ ใช้อะไรก็ได้ค่ะ อ๋อ เขาให้ใช้ สามจุดหนึ่งสี่ R คือ สิบห้า คูณ สิบห้า นะคะ แล้วก็คูณ H ย้ายพวกนี้ทั้งหมด นะคะ มาทางนี้ นะคะ ก็จะได้เป็น แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สามมาคูณ หารด้วย นะคะ จริงๆตัดตั้งแต่เริ่มแรกก็ได้นะ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สิบห้า คูณ สิบห้า ก็จะเหลือ h ครูตัดทีเดียวเลยนะคะ ครูตัดทีเดียวเลยนะ ครูตัดแล้วนะ เพราะฉะนั้น h ครูตัดปุ๊บ ครูจะได้เป็น สามสิบหก นะคะ สามสิบหก ครูตัดยาวเลยนะคะ ครูไม่ทำให้ดูนะ ตัดอีกรอบก็ได้ค่ะ แปด สี่ เจ็ด แปด นะคะ หาร สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ หาร สิบห้า สิบห้า ได้ สองร้อยยี่สิบห้า หารทีเดียวเลย ได้ สิบสอง สิบสอง คูณ สาม พอดีค่ะ ได้ สามสิบหก พอดีนะคะ อ่ะ ได้แล้วปุ๊บ ยังไม่จบนะคะ ได้ h แล้วต้องหา L ต่อนะคะ วาดรูปสามเหลี่ยมนะคะ หา L ฟึบ ฟึบ สามเหลี่ยมเบี้ยวอีกต่างหากนะคะ สามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมนะคะ h อยู่นี่นะคะ h ให้มาแล้วคือสามเราหามาแล้วคือ สามสิบหก โจทย์ให้ R มา R คือ สิบห้า นักเรียนหา L ทำไมหา L เพราะเราหาพื้นที่ผิวนะคะ หาพื้นที่ผิวต้องใช้ L อ่ะ ครูแทนค่าเลย อ่ะ L กำลังสอง L กำลังสองเท่ากับ สามสิบหก กำลังสองบวก สิบห้า กำลังสอง เลขจะเยอะนะคะ นี่ สามสิบหก กำลังสองได้เป็น หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก บวก ห้า ห้า ยี่สิบห้า ขอโทษ สิบห้า สิบห้า ได้ สองร้อยยี่สิบห้า นะคะ บวกกันได้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถอดรูทออกมา L ออกมาจะเท่ากับ สามสิบเก้า ได้ สามสิบเก้า นะ L ได้ L มาปุ๊บ อืม ได้ L ละหาได้แล้วค่ะ หาได้แล้ว อ่ะ พื้นที่ผิว พื้นที่ผิว เท่ากับ เท่าไหร่คะ พาย R วงเล็บ R บวก L เห็นไหมคะ สูตรเดิม พาย R เท่ากับ R บวก L ตัดได้ไหม ถ้าตัดได้ก็ใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ลองดูนะ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ r คือ สิบห้า คูณกับ สิบห้า บวก l คือ สามสิบเก้า นะคะ เราครูบวกก่อน สิบห้า บวก สามสิบเก้า เท่ากับ ห้าสิบสี่ ตัดได้เนาะ ห้าสิบสี่ ตัวนี้บวกกันได้ ห้าสิบสี่ นะคะ หารเจ็ดได้ หารไม่ได้ หารไม่ได้ใช้ สามจุดหนึ่งสี่ ก็ได้นะคะ หารไม่ได้ แต่มันลงตัวนะ อืม สามสิบเก้า สามสิบเก้า บวก สิบห้า ห้าสิบสี่ หารเจ็ดไม่ได้นะคะ ถ้าหารไม่ได้เราใช้ สามจุด สามจุดหนึ่งสี่ ไปเลย ถ้าหารไม่ได้นะ เดี๋ยวครูลบนิดนึง ใช้ สามจุดหนึ่งสี่ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา สามจุดหนึ่งสี่ อ่ะ ครูใช้ สามจุดหนึ่งสี่ คูณเลย สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ คูณ สิบห้า คูณ ห้าสิบสี่ นะคะ ก็จะได้เป็น สองพันห้าร้อยสี่สิบสามจุดสี่ หน่วยเป็นตารางนิ้วนะคะ หน่วยเป็นตารางนิ้วนะคะ โอเค นะคะ ถ้าเราดูว่าหารไม่ได้นักเรียนใช้ สามจุดหนึ่งสี่ อ่ะ ข้อสุดท้าย ข้อที่เก้า ข้อที่เก้าให้อะไรมาบ้างนะคะ ข้อที่เก้าไม่ยากนะคะ จริงๆแล้วข้อที่เก้าไม่ยาก หารัศมีนะคะ หารัศมีให้สูงมา ให้ h มาเป็น สาม เท่าของรัศมีนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้น h เป็น สาม เท่าของรัศมี เพราะฉะนั้น h ของเราเท่ากับ สาม เท่าก็เป็น สาม อาร์ ตอนนี้ r เราไม่รู้นะคะ อ่ะ ครูขึ้นเลยนะ อันนี้ไม่ยาก โจทย์มันเหมือนยากแต่ไม่ยากนะคะ หารัศมีตรงนี้ อ่ะ ปริมาตรนะคะ ปริมาตร ปริมาตรค่ะ ปริมาตร เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสอง h นะคะ แทนค่าลงไป ปริมาตรคือ สองร้อย นะคะ จุดเก้าหกนะคะ อันนี้ หนึ่งส่วนสาม เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้ทศนิยมเราใช้ทศนิยมเลย สามจุดหนึ่งสี่ r คือเท่าไหร่นะ r ไม่รู้นะคะ ก็เป็น r กำลังสอง h คืออะไร h คือ สาม อาร์ นะลูก h คือ สาม อาร์ ดูนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ครูตัดได้ ครูตัดตัวนี้นะคะนักเรียน ดูนะ อันนี้ r กำลังสองคูณกับ r เดียว ก็จะกลายเป็น r กำลังสาม ทันไหมคะ r กำลังสองนะคะ r กำลังสองคูณกับ r ก็จะได้ r กำลังสาม ตอนนี้ครูก็เหลือ สามจุดหนึ่งสี่ ตัวเดียว ครูก็ย้ายมาข้างนี้ เอามาหารนะคะ ครูก็ได้เป็น สองร้อย เก้าสิบหก หารด้วย สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ สามจุดหนึ่งสี่ ครูกดเครื่องคิดเลข ครูได้ตัวนี้ได้เป็น หกสิบสี่ หกสิบสี่ เท่ากับ r กำลังสาม นะคะ หกสิบสี่ เท่ากับ r กำลังสาม ดังนั้น นะคะ ดังนั้นเราก็มาดู เราก็มาดูว่า อันนี้ r กำลังสามถูกไหมคะ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ r กำลังสาม หกสิบสี่ คืออะไร หกสิบสี่ นะคะ หกสิบสี่ คืออะไรกำลังสามแล้วได้ หกสิบสี่ อ่ะครูเอาสองแล้วกัน สองหาร จริงๆแล้วมันคือสี่นั่นแหละ สองหารได้สามสิบสอง สองหารได้ เท่าไหร่เนี่ย สิบหก โอเคไหม สิบหก คืออะไร สิบหก คือสี่ สี่ ทันไหมคะลูก สองตัวนี้ก็คือสี่ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ สี่ สามตัว หนึ่ง สอง สาม ทันไหมคะ ตรงนี้ ตรงนี้คุณรวมไปแล้วนะ เป็นสี่ไปแล้วนะ เพราะฉะนั้น หกสิบสี่ นะคะ หกสิบสี่ คือ สี่กำลังสาม เห็นไหมลูก กำลังเท่ากันแล้ว เห็นไหม เพราะฉะนั้น r ของเรา ก็เท่ากับสี่นะคะ เพราะฉะนั้นฐานยาว นะคะ ฐานยาว ฐานมีรัศมีนะคะ นะคะ สี่นิ้ว โอเคไหมคะ เขียนไม่สวยเลยนะคะ